โครงการที่เริ่มต้นจากโครงการเล็กๆด้วยแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอถึงเรื่องของความสามัคคีของคนในชาติ และด้วยพระบรมราโชวาทนี้นะคะจึงทำให้พวกเรา ได้มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความสามัคคีในพื้นที่ค่ะ ดิฉันขอน้อมนำพระบรมราโชวาทบทนี้ขึ้นมานะคะ การกีฬานั้นย่อมเป็นที่ทราบกันอยู่โดยทั่วไปแล้วว่าเป็นปัจจัยในการบริหารร่างกายให้แข็งแรงและฝึกอบรมจิตใจ ให้ผ่องแผ้วร่าเริงรู้จักแพ้และชนะไม่เอารัดเอาเปรียบกัน และมีการให้อภัยซึ่งกันและกันสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างที่เราเรียกกันว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬา และจากพระบรมราโชวาทบทนี้นะคะทำให้พวกเราเกิดแรงบันดาลใจขึ้นที่จะเสริมสร้างความสามัคคีของพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องประสบกับปัญหาต่างๆนานาประการอยู่ณปัจจุบันนี้ จากสถานการณ์นะคะก็ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาในปี 2549 ค่ะ ครั้งแรกของการจัดโครงการนี้นะคะมีผู้ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะประชาชนในพื้นที่ได้ให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันของเรา และจากโครงการในครั้งนั้น เริ่มต้นจากโครงการเล็กๆก็เกิดการพัฒนาศักยภาพของโครงการมาจนถึงทุกวันนี้ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่7แล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีแก่ประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราได้เชิญทีมจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำการแข่งขัน จะเห็นได้ว่าเราได้นำกีฬามาเป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์และสร้างความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ 2เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่โดยการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายคือส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงสมบูรณ์ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆครับ 3เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากอบายมุขโดยเฉพาะในระดับเยาวชนเราสามารถดึงเยาวชนออกจาก สิ่งเสพติดได้เยาวชนพลังของเยาวชนตรงนั้นก็จะเป็นกำลังในการพัฒนาชาติต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปผลโครงการจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะและสำหรับผลของการดำเนินโครงการและผลของการตอบรับนะคะ ในการจัดโครงการการแข่งขันฟุตซอลส่งเสริมสุขภาพวสสครับครั้งที่ 6 ผลของการจัดโครงการพบว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการและผู้เข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึ พอใจอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 86.96 มีผู้ต้องการจัดโครงการครั้งต่อไปคิดเป็นร้อยละ 98 นะคะ และจากผลตรงนี้ทำให้ผู้ดำเนินโครงการนี้มีกำลังใจที่จะจัด โครงการนี้ในปีต่อๆไป และปีนี้ก็นับเป็นปีที่ 7 และปีที่ 7 แล้วค่ะ และความพิเศษของครั้งที่ 7 ในครั้งนี้ก็คือ จะมีการชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ผู้เข้าแข่งขัน และ ผู้จัดและเพื่อยกระดับความเป็นมาตรฐานให้สูงขึ้นในการจัดโครงการนะคะสำหรับโครงการครั้งนี้ก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 15 มกราคม 2555 ค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับคือ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ความสมัครสามัคคีให้กับประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ประชาชนในพื้นที่มีการตื่นตัวหันมาสนใจสุขภาพของตนเองมากยิ่งขึ้น ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ ผู้ฟังทุกคนได้ประชาสัมพันธ์ให้กับโครงการของเราด้วยนะคะ และขอฝากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาไว้ในอ้อมใจของกรรมการด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ